ค่ะรอคันนี้กันอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้าลำดับที่ สามสิบคันนี้กับเทสลาค่ะคันนี้ Model Y Long Range ค่ะจะไปมาในปี สองพันยี่สิบสามนะคุณลูกค้ารถคันนี้เป็นเกียร์ก็มั่นใจไม่แท้รับประกันเลขไมล์ราคาเปิดประมูลคันนี้หนึ่งล้านสองแสนบาท
เชิญค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นรับไปราคาซื้อต่อกับบิลราคาเลยค่ะราคาไปได้หนึ่งล้านสองล้านสองแสนสามหมื่นสี่หมื่นรับไปราคาห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นที่ลานประมูลค่ะหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดหมื่นรับไปราคาหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นล้านสองแสน
ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ
สามหมื่นมาคุณเจริค่ะหนึ่งล้านสองแสนบาทรับไปราคาหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นค่ะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นรับไปราคาหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นรับไปราคาหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นมาเฉลยค่ะหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งล้านสี่แสนบาทรับไปราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาทซื้อต่อกับบิลราคาเลยค่ะหนึ่งล้านสี่แสนบาทหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองหมื่นรับไปราคาหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นซื้อต่อกับบิลราคาเลยค่ะหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่หมื่นค่ะหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นมาเจรกาซื้อต่อกันเลยค่ะหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นนี่มาเจรกาหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าหมื่นเจ้าอะไรซื้อต่อเยอะค่ะหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นรับไปแล้วค่ะหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นราคาไปได้รีบซื้อเลยค่ะเป็นลูกค้ารถสวยเกรดเอเลยนะหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นนี่มาเจรกาหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นนับเป็นค่ะหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นที่ลานประมูลค่ะหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นที่ลานประมูลรับไปแล้วค่ะหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นอีกสักไหมไหมล่ะซื้อต่อกันเป็นราคาเลยค่ะหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนับเป็นค่ะ
ออนไลน์เปลี่ยน ออนไลน์เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ น้ำหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนับสองค่ะหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งล้านห้าแสนบาทรับเป็นราคาหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นค่ะหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นรับเป็นราคาสามหมื่นที่ล้านค่ะหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นที่ลานประมูลค่ะหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นนับหนึ่งค่ะ
น้ำสองเปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นนับสองค่ะหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นบาทมีมากเป็นเฉลยค่ะหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นบาทลานประมูลนะคะหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นบาทลานประมูลค่ะ นับ สามขายค่ะ
ลูกค้าราคาหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นบาทคุณลูกค้าหน้าลานค่ะป้ายหมายเลขค่ะ